หนูมามานี่สิสระอิมะลิลา หนูมีหนีมาหาสระอามาดูสิ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูแต้วจะพาเด็กๆไปเล่นเกมนะคะ เกมทายคำศัพท์นั่นเองนะคะ กติกาของเกมนี้มีอยู่ว่าฟัง ฟังให้ดีๆ ว่าคุณครูแต้วถามอะไรนะคะอ่าพอฟังคำถามเสร็จ คุณครูจะให้เวลาคิดนะคะ เมื่อหมดเวลาเด็กๆตอบคำถามออกมาได้เลยว่าคำตอบในข้อนั้นคืออะไรนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาฟังปริศนาคำทายข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ กะอะไรเอ่ย บางคนก็ว่าหอม บางคนก็ว่าเหม็น เป็นสีน้ำตาล ตำน้ำพริกอร่อยดี ให้เวลาสิบวินาทีในการคิดนะคะ เฉลยนะคะ กะนั้นก็คือกะปินั่นเองค่ะ มาฟังคำถามข้อต่อไปกันเลยค่ะ กะอะไรเอ่ย เป็นน้ำสีขาว คั้นจากมะพร้าว เอาไปทำแกงเฉลยนะคะ กะนั่นก็คือกะทินั่นเองค่ะ คำถามข้อต่อไปนะคะ หิอะไรเอ่ย มีสีขาวขาว พอถึงฤดูหนาว ก็ตกลงมาจากฟากฟ้าไกลเฉลยนะคะ นั่นก็คือ หิมะนั่นเองค่ะ คำถามข้อต่อไปค่ะ มะอะไรเอ่ย เป็นชื่อดอกไม้ มีสีขาวขาว เอาไว้ไหว้แม่เฉลยนะคะ นั่นก็คือ มะลินั่นเองค่ะ คำถามข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ ฟังให้ดีนะคะ นาอะไรเอ่ย ใส่ที่ข้อมือ หรือแขวนฝาบ้าน เอาไว้บอกเวลา เฉลยนะคะ นานั้นก็คือ นาฬิกานั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ปริศนาคำทายจบไปแล้วนะคะ สนุกกันไหมคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเด็กๆไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ